สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดของการดูเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่ 9 ซึ่ง นะครับ ที่เราเคยบอกกันแหละครับในช่วงนี้เรามาดูเหรียญที่ระลึกเหรียญที่มีราคาแพงเหรียญอะไรเนี่ยสลับจับ สลับกันดูไป นะส่วนพระเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา นั่งไล่ดูกันอีกที นะครับ ยังมีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันมันเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเป็นคนชอบสะสมถ้าเราเป็นคนชอบ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาติดตามช่องผมแล้วเนี่ยรับรองเพื่อนๆได้ความรู้ นะทั้งเนื้อหา นะครับ ทั้งการได้คุยกัน แลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันมันเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะ เราเนี่ย ว่างๆนะครับเปิดคลิปดูคลิปไหนที่มัน แนะนำเรื่องความรู้แนะนำในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยเจอเราอาจจะไม่เคยเห็น มันทำให้เรารู้สึกว่า โลกทัศน์เราเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้เจอ ถูกไหมครับ เพราะอะไรเพราะว่าของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนมันต้องมี หรือทุกคนมันต้องมีครบนะมีแต่มันมีแบบไม่สวยมั่ง มีไม่กี่เหรียญไม่กี่ชุดไม่กี่อะไรแต่อย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่เราไล่ดูไปเรื่อยๆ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 นะครับ มันก็จะเห็นอะไรใน รูปลักษณ์ของ เหรียญกษาปณ์ที่ผลิตในยุคของรัชกาลที่ 9เนี่ย ประเภท2 บาทเนี่ย นะ มีอะไรมาก มีเยอะจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของที่ผมบอกอะสตอรี่ของเหรียญแต่ละเรื่อง นี่คือเรื่องสำคัญ สตอรี่ก็คือเรื่องที่เขาบรรจุลงไปในเหรียญเนี่ย ในเหรียญกษาปณ์แต่ละอันแต่ละยุคแต่ละอันแต่ละเหรียญเนี่ย มันมีการบรรจุสตอรี่ว่าเฮ้ยนี่รูปแบบนี้หน้าตาแบบนี้ นะมันสื่อถึงอะไรมันหมายถึงอะไร เห็นแล้วมันคืออะไรมันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน ราคาตลาดปัจจุบันเป็นยังไงนี่ไงฮะ สิ่งเพื่อนๆจะได้รับ ถูกไหมครับ การเปิดฟังความคิดเห็นการเปิดโลกทัศน์ของตัวเองเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้ว่าเฮ้ยเราเก่งขึ้นเว้ยเรารู้มากขึ้น การเรียนรู้มันเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วไงฮะมันไม่จำเป็นว่าคุณจะเด็กหรือแก่หรือ อะไรก็แล้วแต่พิการก็เรียนได้หมด มันอยู่ที่เราใส่ใจไง มันอยู่ที่เราสนใจไง ถ้าเมื่อไหร่เราสนใจ ถ้าเมื่อไหร่เราอยากศึกษาเราอยากจะมีความรู้เปิดเข้ามาครับ ที่ผมไม่ได้เอามาขายของ ไม่ได้บอกว่าต้องขายถ้าอะไรขายผมก็บอกขายถ้าอะไรที่แบบว่าแนะนำนะให้รู้นะ ถูกไหม มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรครับเผยแผ่ความรู้ นะนำสิ่งที่เพื่อนๆไม่มีนำสิ่งที่เพื่อนๆไม่รู้ เอามาให้เพื่อนได้รับรู้เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เวลาเพื่อนไปเจอนะครับเฮ้ยเหรียญอย่างนี้ควรเก็บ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 นะครับเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลใน Google เฮ้ยมันมีแบบนี้มันมีกี่รุ่นมันมีกี่แบบ ถูกไหม เก็บ เราอยากจะเก็บให้มันครบสักหนึ่งชุดเอาไว้ให้ลูกให้หลานให้ เด็กรุ่นใหม่ได้ดูกันเพราะว่ามันไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดแหละนะครับโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญกัน นะเหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญนะพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระบิดานะ ถ้ามอเนี่ยเขาเรียกว่าพระบิดานะครับเป็นมหาเขาเรียกว่า พระบรมราชชนกเนี่ยคือบิดาคือพ่อของรัชกาลที่ 9นี่คือคุณนี่คือพ่อนะนี่คือพ่อ อันนี้คือวาระที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำในวาระที่ครบ100 ปีนะครับที่อายุพระองค์ท่านเนี่ย ครบ100 ปี แต่ว่าท่านได้เสียไปนานแล้วล่ะท่านสวรรคตไปนานแล้ว นี่คือ เหรียญ นะครับ เขาเรียกว่า100 ปีวันพระราชสมภพนะของบิดานะบิดาก็คือพ่อแหละของรัชกาลที่ 9ตราข้างหลังนี่เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเนี่ยคล้ายๆกันครับของ สมเด็จย่าเรานะเพื่อนๆดูแล้วจำไว้เห็นไหมครับ มันมีหลายราคานะแบบนี้5 บาท10 บาทจำได้ว่ามี20 บาทนะ เหรียญ2 บาทเนี่ยที่มันเป็นที่ระลึกเนี่ยเพื่อนๆต้องจำว่ามันมีหลายวาระนะมันมีหลายราคาเหรียญนี้ก็มี2 บาท นะ2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าค่อยดูไปเรื่อยๆค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆสวัสดีครับ